นิวคาสเซิลนะคะ เมื่อคืนนี้ได้เล่นในบ้านด้วยนะคะ ในเซนต์เจมส์พาร์คเจอกับเอซีมิลานซึ่งสถานการณ์ของกลุ่มนี้ก็สมกับเป็น
นำก่อนด้วย
Group of Death เพราะว่ามันเปิดกว้างมาก ๆ นะคะ คือผลแพ้ชนะอะไรอย่างเงี้ยสามารถที่จะตัดสินได้เลยว่าใครจะเข้ารอบได้นะสำหรับ
คือพลิกสถานการณ์ได้ทันทีนะฮะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ แล้วก็อย่างที่พี่ป๊อปบอกไปก็คือนิวคาสเซิลนำก่อนด้วยเนาะ
ใช่โชลินตันยิงสวยมาก นับ 1-0แล้วตอนนั้นเนี่ยโหเซนต์เจมส์พาร์ค
อืม ค่ะ
แทบจะถล่มเลย
สนามแตก
เป็นสนามที่ ขู่คู่แข่งได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าความนิ่งนะครับในหลายๆเกมเนี่ย
ค่ะ อือหือ
ผมจำได้ว่า6แมตช์ใน UCL ยังไม่มีนัดไหนที่สาริกาดงเล่นไม่ดีเลยนะ คือเล่นดีแทบทุกแมตช์มันมีแมตช์โดนถล่มอะแต่ก็ฟอร์มดีแต่ความนิ่งใน detail รายละเอียดต่างๆในบอลยุโรปอะครึ่งหลังโดนแซง
อืม อ่าใช่ คืออาจจะเป็นที่เรื่องของประสบการณ์เนาะ
แน่นอนอันนี้
ที่ ประสบการณ์ของฮาวด้วยแหละ ในการคุมทีมคือการเล่นในลีกเนี่ยอาจจะเป็นประมาณหนึ่ง เพราะว่าเขาเองก็ผ่านหูผ่านตากับสโมสรร่วมลีกมาแล้ว แต่การที่ต้องมาอยู่ในยุโรปเนี่ยมันจะใช้คลังความรู้เดิมหรือข้อมูลเดิมมาตลอดมันก็เป็นไปไม่ได้เนาะเพราะฉะนั้นประสบการณ์ตรงนี้ก็น่าจะเป็นไม่อยากใช้คำว่าบทเรียนเลยอะเพราะว่าจริงๆมันคือประสบการณ์ที่มีค่ามากๆสำหรับนิวคาสเซิลแต่ว่า
ครับ ใช่ ครับ
พอเหมือนกับว่าบอร์ดบริหารเนี่ยเขาก็เริ่มเห็นแล้วล่ะว่าพอฮาวอาจจะมือไม่ถึงจริงๆในการที่จะทำทีมในเกมยุโรป อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า เพราะว่าก็มีข่าวออกมานะคะ ก่อนหน้านี้ที่บอกว่าบอร์ดบริหารของนิวคาสเซิลสนใจโชเซ่มูรินโญ่
มูรินโญ่เนี่ยนะ
แดดดี้มู
เหรอ
เพราะว่าแดดดี้มูเนี่ยมูรินโญ่เขาก็ไม่ได้ไป
ไอ้นี่ ชอบมูรินโญ่เนี่ย
ใช่ค่ะ I love มูรินโญ่
โอ้จะอยู่โรม่ายังไม่รอดจะรอดเปล่ายังไม่รู้เลย
<laughs> เอาเขาอาจจะเก่งที่อังกฤษก็ได้ไงเก่งกับสื่อ
อีกแล้วเหรอฮะจะ return อีกรอบนึงเหรอแฟนนิวคาสเซิลเอาไหมล่ะแต่ว่าจริงๆแล้วเห็นได้ชัดว่านักเตะเขาแมตช์เนี้ยหูกรอบมาก
<laughs> ใช่ใช่ใช่ค่ะ
เขาเกลียบเลยการเล่นฟุตบอล แชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยผมว่านักบอลวิ่ง
อือหือ
อาจจะใช้พละกำลังอาจจะไม่เท่าพรีเมียร์ลีกนะพรีเมียร์ลีกเล่นบอลใช้ร่างกายมากกว่าแต่ว่าการบดขยี้ความตื่นเต้นในค่ำคืน
ค่ะ อือหือ อืม
UCL Night เนี่ยมันส่งผลมากครับเล่นพุธเสาร์เสาร์เสร็จไปเล่นอังคาร
ค่ะ อ่าใช่
มันยังมีบอลอื่นๆอย่างบอลในประเทศอย่างบอลลีกครับอีกนะโอ้โหนักเตะเจ็บบานไทยเลยฮะก็ทำให้โค้งสุดท้ายเนี่ยมันเข้าไปไม่ได้แต่จริงๆในมุมมองของผมผมว่าถ้าหาก
อืม ค่ะ
เขาอยู่ในกลุ่มที่มันเบากว่านี้แค่นิดเดียวนะเขาเข้าได้นะ
อืมเป็นไปได้นะเป็นไปได้คือดูฟอร์มอ่ะก็มีลุ้นนะคะแต่ว่าสุดท้ายสำหรับกลุ่มนี้เกมนี้นะคะก็เป็นทางมิลานที่ดีกว่านะคะ
เจอโห แซงสองฮะ
ชนะไปแล้วก็เข้ารอบยูโรป้าไป
นี่ มันจะไปเข้าได้ยังไงในเมื่อแบบคนที่เป็นอันดับหนึ่งเนี่ยอันนี้ถือว่า ม้าพลิกโผ
อือหือ
โบรุสเซียดอร์ทมุนด์กลายเป็นจ่าฝูงอ่ะซึ่งตอนแรกอ่ะ
เป็นแชมป์กลุ่มอะฮะ
ใช่เขามองว่าคนที่จะแบเบอร์คือปารีสแซงต์แชร์กแมง ถูกไหมไอ้2ทีมหรือว่า3ทีมเลยอะ
ค่ะ
ไปวัดกันได้แค่อันดับ2แต่สุดท้ายแล้ว
อือหือ เป็นดอร์ทมุนด์ที่มาเก่งในเกมยุโรปแต่ว่าในลีกอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าในยุโรปมาเก่งซะแล้วสำหรับดอร์ทมุนด์นะแล้วก็เลยทำให้คือเปแอสเชกับมิลานเนี่ยคะแนนเท่ากันแต่ว่าเป็น head to head นะคะที่เปแอสเชดีกว่าก็เลยทำให้มิลานต้องไปเล่นในยูโรปาลีก
เออ แพ้เกมเดียวอะโอ้โหเหลือเชื่อมาก เออ ใช่ ใช่